เปิดชีวิตหน่อยเชิญยิ้มอดีตตลกดังหลังพลิกหนักแทบไม่เหลือเงินในบัญชี เรียกว่าห่างๆจากหน้าจอไปสักพักสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังหน่อยเชิญยิ้มวัย ห้าสิบสาม ปี ที่เคยออกมาเปิดชีวิตล่าสุดของตนเองว่าช่วงนี้ก็ทำอู่กับเพื่อนทำน้ำพริกและขายปลากัดด้วย ช่วงโควิดนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยงานหายหมดละครบางเรื่องก็ไม่ได้รอตนแล้วจากงานปกติจากรับเงิน สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ตอนนี้มีแต่รายจ่ายที่มากขึ้น จากในบัญชีมีเป็นแสนตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสี่บาทตอนนี้เรื่องเงินก็เลยเป็นปัญหาใหญ่ ก็พยายามอยู่กับสถานการณ์ความเป็นจริงเมียทำน้ำพริกลูกชายทำปลากัดก็ยังพอมีรายได้จากตรงนี้ ต่อเดือนแค่ สามถึงสี่พัน บาทท้อแท้กับชีวิตและเบื่อหน่ายกับโชคชะตาตนก็มีความสามารถในการทำงานเป็นที่รู้จักมีประชาชนยอมรับ มี เอฟ ซี แต่ทำไมสิ่งดีๆไม่เข้ามาในชีวิตเราเลยเราโดนกระทำตลอดเลยมันก็เลยท้อ เพราะมารู้ว่าเพื่อนร่วมงานหักหลังเพราะตนทำงานกับหลายคนไม่ว่าคนสติไม่สมประกอบคนแก่สาวประเภทสอง แต่ก็ไม่มีใครจริงใจกับตนเลยมีคนเดียวที่จริงใจก็คือนุ้ยเชิญยิ้มตอนนี้ตนก้าวผ่านจุดนั้นมาเรียบร้อยแล้ว เพราะคิดได้ว่าอยากให้อภัยเขาแล้วชีวิตจะดีขึ้นถ้าไปอคติชีวิตเราก็ไม่เจริญและได้กำลังใจลูกและภรรยา อย่าเรียกว่าตกอับหมดสภาพเพราะยังมีลูกเมียมีเพื่อนพ้องถ้าย้อนไปยี่สิบกว่าปี ถ้าผมเก็บเงินผมมีไม่ต่ำกว่าสิบล้านแต่เราหลงระเริงกินเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิงค่าใช้จ่ายบานปลาย ถ้าเราเก็บเราขี้เหนียวสักหน่อยลูกเมียเราคงสบาย